ทิ้ง
ก็จะเดินมาที่ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้เพื่อหาซื้อน้ำ
29 มกราคม 2568
จุดนี้ค่ะจะเป็นร้าน
นั่งรถอารางามด้วยศักดิ์ศรียามที่นั่งเรือมาตามภาษาบ้านเราหาคนงามถามข่าวมองหาสาวไม่มี ชีวิตแทบขาดโร บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจอโน ก็ของรักนะกรอน ปากน้ำเค็มเลยขึ้นประจือประจา ใจน้องนารักน้ำเลยจางจากจอใจนารีสวยสดคงคนดังลำน้ำที่คืนพายจำคงต้องช้ำแน่นอนก่อนจะเจอเรือขอลาแม่กันดังงามงอนว่าหลวงพ่อโตทอนจงดลใจให้ยอดชู อาเจ้าอยู่ละแห่งไหนอยู่ไกลหรือไกล ตุกรูได้ยินเพลงร้องน้องจงเกินสู่ที่จะคอยพระทูอยู่ที่บางปะกง
สวัสดีค่ะ
บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจอโน ก็ของรักนะกรอน ปากน้ำเค็มเลยขึ้นมาถือประจา ใจน้องนารักนั้นเลยจางจากจรใจนารีสวยสดคงคนดังลำน้ำทิ้งขึ้นภายจำคงต้องช้ำแน่นอนก่อนอื่นจอดเรือขอลาแม่กันดังงามงอนวอนหลวงพ่อโตทอดจงดลใจให้ยอดชู อาเจ้าอยู่ละแห่งไหนอยู่ไกลหรือไกล ตุกรูได้ยินเพลงร้องน้องจงคืนสู่ที่จะคอยพระถูกอยู่ที่บางปะกง
ครับผมนะครับผ่านไปนะครับในช่วงของการ
ใช่ค่ะ น้องเกฟมาช่วยน้องเกฟมาช่วย
รำถวายมือนั่นเองนะครับนะกับนะองค์เทพนะครับ
ครับผม
แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางนั่นเองนะครับหน้าที่ทางด้านคณะ ทีมงานของคณะกรรมการนะครับได้แจ้งกับพวกเราขึ้นมานั่นเองนะครับว่าผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนะในเรื่องของการรำถวายมือนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเปิดรอบหวานกันแล้วนะครับนั่นเรียกว่าจะเปิดรอบให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันแล้วนะครับ
ครับผม
แต่ว่าขอแนะนำอีกสักครั้งแล้วกันนะครับนะสำหรับเรื่องของสิทธิ์บัตรนั่นเองนะฮะในค่ำคืนนี้กันด้วยนะครับสิทธิ์บัตรธรรมดาอยู่ที่ราคา
วันนี้สี่คณะค่ะ
20 บาทครับ
นะครับและสิทธิ์บัตรเหมาอยู่ที่ราคา
100 บาทจ้ะ
นะครับจัดจำหน่ายบริเวณด้านหน้าเวทีเลยนะครับเพิ่มเติมเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะครับนะ
มังคุดเพชรค่ะพี่มังคุดเพชร
ครับ
สิทธิ์บัตรของท่านเขียนชื่อ แล้วก็บทเพลงที่อยากจะร่วมสนุกส่งขึ้นมาให้กับพวกเราได้เลยนะครับ
ใครโอนทิปออนไลน์ให้น้องๆ
ครับผมได้มาแล้วได้มาแล้ว
บอกในแชทได้บอกในไลน์ได้นะคะ เพราะว่าโทรศัพท์ ไม่มีสัญญาณเลยค่ะทูมุก
อ๋อครับอ๋อ ป้าจะให้อ่านก่อนเลยไม่เอารอบหวานแล้วใช่ไหม เอา คุณป้าใจร้อนซะด้วย <laughs> ป้าแย้มบุตรจันทร์นะครับบอกว่าเชิญรำได้ทุกคนนะครับนะเชิญรำได้ทุกคนนะฮะฉาก
ขอหลิวน้องหลิวไม่สบาย